การดูวันวินายกาจตุรถีหรือสังกัสตีจตุรถีนั้นดูอย่างไรกันแน่ เนื่องจากว่าบางวันก็ไม่ตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำและวันแรมสี่ค่ำผมจะมาแนะนำวิธีการดูวันวินายกาจตุรถีและสังกัสตีจตุรถีนะครับ หนึ่ง วันวินายกาจตุรถีจะตรงกับทุกวันขึ้นสี่ค่ำและวันสังกัสตีจตุรถีนั้นจะตรงกับทุกแรมสี่ค่ำนั่นเองนะครับ แต่บางท่านก็จะมีคำถามว่าเมื่อไปดูตามปฏิทินจันทรคติแล้ว แต่ทำไมบางวันถึงไม่ตรงกับสี่ค่ำไปตรงกับสามค่ำหรือห้าค่ำจะอธิบายในข้อที่สองครับ สอง นอกจากดูวันขึ้นวันแรมนั้นต้องดูดิถีของช่วงเวลาของวันวินายกาและสังกัสตีจตุรถีด้วย ซึ่งทิถีหรือดิถีนั้นหมายถึงวันทางจันทรคตินะครับเป็นการกำหนดวันเดือนปี โดยใช้เวลาที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก ดิถีเนี่ยเป็นคำเรียกวันขึ้นวันแรมของดวงจันทร์นะครับ อย่างเช่นวันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยก็จะเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงแบบนี้ ซึ่งดิถีของวันวินายกาจตุรถีและวันสังกัสตีจตุรถีนั้นจะเป็นการคาบเกี่ยวกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ บางทีเนี่ยจะคาบเกี่ยวของขึ้นหรือแรมสามค่ำไปที่ขึ้นหรือแรมสี่ค่ำหรือคาบเกี่ยวของขึ้นหรือแรมสี่ค่ำไปขึ้นหรือแรมห้าค่ำนั่นเองครับ ผมจะอธิบายในเรื่องของการดูวันอย่างเช่น สังกัสตีจตุรถีนะครับ เพราะว่าการที่กำหนดว่าวันนี้เป็นวันวินายกาหรือวันสังกัสตีอ้าวทำไมไม่บอกว่าเป็นสองวันไปเลยนะครับ เพราะว่าการกำหนดหนึ่งวันเพื่อที่จะให้สาวกนะครับหรือผู้ที่นับถือฮินดูเนี่ยได้ใช้วันนั้นในการทำพิธีใหญ่ในการถือศีลอดแล้วก็ทำบูชาพระจันทร์นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันสังกัสตีจตุรถีที่ผ่านมาในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อธิบายอย่างนี้ ดิถีของวันสังกัสตีจตุรถีในครั้งนั้นเนี่ยตรงกับช่วงเวลา สิบโมงหกนาทีในของวันที่ สิบแปด นะครับ ยาวไปจนถึง สิบโมงสองนาทีของวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ซึ่งวันที่ สิบเก้า ธันวาคมเนี่ยจะตรงกับวันแรมสี่ค่ำและวันที่ สิบแปด เนี่ยจะตรงกับวันแรมสามค่ำซึ่งถ้าดูแค่ปฏิทินจันทรคติเลย เราก็จะบอกว่าวันนี้คือวันสังกัสตีจตุรถี ซึ่งมันก็ใช่ทั้งสองวัน เพราะว่ามันเป็นดิถีที่คาบเกี่ยวกัน แต่การที่กำหนดหนึ่งวันขึ้นมาอย่างที่ผมบอกตามขนบธรรมเนียมประเพณีของการบูชาพระพิฆเนศในวันสังกัสตีจตุรถีก็คือเราจะต้องถือศีลอดนะครับและทำบูชาใหญ่ในตอนกลางคืน เพื่อที่จะทำการบูชาองค์พระพิฆเนศหลังจากนั้นเราจะต้องทำการบูชาพระจันทร์ด้วยนะครับเพราะดิถีในของวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า เนี่ยดิถีของวันที่ สิบเก้า ถึงแม้จะตรงกับแรมสี่ค่ำแต่ดิถีของวันสังกัสตีนั้นหมดตั้งแต่ สิบโมงหกนาทีเพราะฉะนั้นพระจันทร์จะขึ้นอยู่ในช่วงของคืนวันที่ สิบแปด เพราะฉะนั้นเราถึงทำพิธีและถือว่าวันที่ สิบแปด ธันวาคมเป็นวันสังกัสตีจตุรถี เพื่อทำพิธีบูชาและถือศีลอด รวมไปถึงการบูชาพระจันทร์นะครับ ถวายอาเกรียให้กับพระจันทร์แล้วก็ทำการสวดมนต์และถึงละศีลอดหรือออกจากวรัตนั่นเองครับสามวิธีการดูอีกอย่างหนึ่งที่ง่ายมากก็คือว่าสามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลของทางเว็บไซต์ของอินเดียก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมสะกิดบอกนิดนึงว่าบางบางเว็บเนี่ยก็บอกคลาดเคลื่อนเหมือนกันนะครับ บางทีต้องดูดีทีดีๆ หรือดูข้อมูลได้จากทางพิคเนศวรเทวาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำดิถีวินายักกาจตุรถีและสังกัสตีจตุรถีไว้ตลอดทั้งปีไว้ให้นะครับและสำหรับผู้ศรัทธานะครับที่มีคำถามหรือว่าอยากปรึกษาในเรื่องของการบูชาองค์พระพิฆเนศนะครับ สามารถมาปรึกษาผมได้ฟรีนะครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ ก็จะมาพูดคุยสอบถามปัญหาในเรื่องของการบูชาองค์พระพิฆเนศเพื่อให้ทุกท่านนั้นบูชาได้อย่างมีความสุขมีความสบายใจเป็นที่ตั้งของการบูชาพระพิฆเนศนะครับ ขอให้ผู้ศรัทธาทุกๆท่านบูชาองค์พระพิฆเนศและเทพฮินดูอย่างมีความสุขการบริบัปปะโมรยา ผมมาสเตอร์เบส อาจารย์เบส ทินกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ